สวัสดีครับช่างแว่นอยู่แหลมพรหมเทพครับ ที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของภูเก็ตครับผม ครับฝั่งนี้เป็นฝั่ง ทางที่มาจากหาดราไวย์นะครับ ก็เมื่อก่อนเขาก็ถางอะนะ ถางแล้วก็ มันจะไม่บังทัศนียภาพตนตนเอ่อตรงต้นกฐินเนี่ยมันบัง ก็จริงๆสถานที่ท่องเที่ยวดีๆเนี่ยถ้าปรับปรุงดีๆก็ น่าจะ ทำให้ ความสวยงามมันเพิ่มขึ้นนะโน้นตรงโน้นนะที่ไฮไลท์ อยู่ตรงโน้นเดี๋ยวผมพาไป ต้นตาลนี้สวนนงนุช <coughs> สวนนงนุชเป็นคนที่ <coughs> สวนสวนนงนุชพัทยาเป็นคนที่เอามาปลูกให้นะครับ ต้นตาลขนาดเท่าๆกันโน่นต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้น่าจะตายนะครับ มีต้นหนึ่งต้นตาลต้นหนึ่งตายตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูอีก มุมหนึ่ง ครับอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งโน้นเป็นหาดย่านุ้ยไปทาง ในหานนะครับในหานสายยวนทางโน้นนะครับ ก็เป็น วิวจากข้างบน เขาแหลมพรหมเทพนะครับ อันนี้เป็นที่นั่งถ่ายรูปของธนาคารออมสิน ทำให้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ต้นกฐินนี่เต็มขึ้นเต็มเลยนะฮะเขายังไม่ได้มาถาง ครับมุมอย่างนี้ควรจะทำให้มีบันไดให้นักท่องเที่ยวลงไปถ่ายเลยนะครับ ทำรั้วสแตนเลสล้อมไว้อย่างเงี้ยนะครับ ทำดีๆให้มีบันไดลงไป ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับควรมีมีทางลงตรงโน้นก็ได้นะครับลาดซีเมนต์มาแล้วก็มีราวกันตกนะครับควรควรทำแบบนี้นะฮะ บางทีนักท่องเที่ยวยืนตรงนี้มันอาจจะ ไม่ได้อรรถรส นะครับ ทำเป็นพื้นซีเมนต์ดีๆนะครับ แล้วก็มีราวกันตกให้เรียบร้อย ผมว่าน่าจะ work นี่เป็นจุดไฮไลท์ของ แหลมพรหมเทพนะครับ นี่ก็บันไดก็มีถึงตรงนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็น พื้นหินภูเขานะครับตรงนี้ เป็นไฮไลท์ของตัวแหลมนะครับ เนี่ยครับเป็นทางลงจริงๆก็ควรจะ ทำทางลงให้มัน เป็นพื้นซีเมนต์เดินดีเดินดีๆมีราวกันตกนะครับ คือไหนไหน ไหนไหนนักท่องเที่ยวก็ชอบลงมาแล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันดีๆ ไม่รู้ว่าจะลงทางไหนดีนะครับ แต่ว่ามันมีทางเก่าอยู่ทางนี้ ดูทางลงนะครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับแต่ว่าดูทางลงนะฮะ ผมว่าควรทำให้มันดีๆนะครับ นะฮะ เนี่ยครับ บางคนก็บอกว่ากลัวจะเสียธรรมชาตินะครับ ก็ <coughs> มนุษย์ สร้างขึ้นมาถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อบริโภคธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติก็ เกิดขึ้นมาเพื่อมนุษย์ นะครับ ก็เราทำให้มันดีๆเพื่อความสะดวกของมนุษย์ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ดูนะครับ เขาก็คงจะไม่ค่อยได้มาทำนะฮะ เนี่ยฮะ มันเดินลงยาก ก็มีป้ายนะครับโปรดระมัดระวังเขตอันตรายระวังลื่น ก็ดูสถานที่ที่จะลง ทำดีๆนะทำดีๆ คุณทำดีๆนะคืออย่างนี้ คุณทำดีๆคนก็อยากมาเที่ยวมันสะดวก เสร็จแล้วเนี่ยพอเข้ามาเที่ยวเสร็จเขาก็มาซื้อของกินแถวนี้แหละนะฮะ แล้วเขาก็เสียภาษีให้คุณนะครับ เพราะภาษีมันขึ้นอยู่กับ การบริโภคซะเป็นภาษีส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่ผมลงมานะครับ อันนี้ทำถนนไม่ต้องกว้างก็ได้นะครับทำทางเดินสัก กว้างสักประมาณ สักสองเมตรอ่ะ แล้วก็ทำ ทำลงมามีราวกันตกนะครับ ตรงไหนอยากให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปก็ ลาดปูนเป็นเวอร์เป็นเวิ้งออกไปแล้วก็ทำราวกันตก เนี่ยมันมีทางธรรมชาติที่คนเดินมาแสดงว่าตรงนี้มีคนเดินเข้ามาอยู่บ่อยครั้งนะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามา เนี่ย ถ้านักท่องเที่ยวไม่เดินเนี่ยมันจะ เป็นป่านะครับ ผมถ่าย บอก ผมถ่ายวันนี้วันที่สี่มิถุนา ปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ตรงนี้น่าจะมีคนเข้ามาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ วิวตรงนี้ก็ดีด้วย เป็นเวิ้งอย่างนี้นะฮะ ตรงย่านนี้นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง ฝั่งนี้ก็เป็น โขดหินนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นสภาพอย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะฮะแต่ว่าการก่อสร้างเนี่ย มันค่อนข้างยากผมรู้ แต่ว่าก็ควรจะทำให้มันดีๆนะครับ เนี่ยครับ สภาพก็ต้องโดดลงไปนะฮะ แถวย่านนี้ก็จะมีลานอย่างนี้นะครับ ด้านบนที่ผมลงมา ตรงนี้ มีคนเดินอยู่ไม่ขาดนะครับ มีรอยคนเดิน อันนี้เป็นป้ายของ เทศบาลตำบลราไวย์นะครับ ที่อย่างเงี้ยถ้าคนไม่เดินบ่อยมันจะรก อันนี้แสดงว่ามีคนเดินอยู่บ่อยครั้งนะครับ ผมมาเดินมาถึงสุดแหลมนะครับ เดี๋ยวมันมีทางลงไปตรงโน้นอีกนะ เดี๋ยวนะเอาแค่นี้ก่อนไหม เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้มันก็ มีรอยคนลงไปนะครับน่าจะลงไปถึงตรงโน้นอ่ะ แต่ว่าโขดหินตรงนั้นค่อนข้างจะลื่นนะครับมีอันตราย แต่ใครจะลงไปก็ไม่ได้อันตรายมากหรอกนะฮะแต่ว่าผมก็คงจะลง อยู่ประมาณนี้ นะครับ ของแหลมพรหมเทพก็สุดปลายแหลมตรงนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ